สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้กันเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เป็นเรื่องของลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ตรงนี้นะครับ ก็เป็น ข่าวเลขที่ 119/2568 นะครับเขาเผยแพร่เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 คุณผู้ชมสามารถไปสืบค้นเอกสารดังกล่าวมา ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้ ขอได้แจ้งประชาสัมพันธ์ ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่น และระเบียบว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ซึ่งเขาจะมีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ ทีนี้ ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งก็คือเขาห้ามผู้สมัครดำเนินการ นะครับดำเนินการหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดดำเนินการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับอันนี้เป็นข้อห้ามนะครับ ห้ามนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง 2. ห้ามผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้ง หรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งในลักษณะดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ก็คือการแจกจ่ายเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการวางหรือโปรยในที่สาธารณะ วงเล็บ 2 แจกเอกสารหรือวีดิทัศน์เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งที่มิได้มีการระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนและวันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเอกสารเนี่ยที่เราจะไปแจกจ่ายในการหาเสียงต้องระบุ ด้วยนะครับระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนวันเดือนปีที่ผลิตให้ชัดเจนด้วยนะครับถ้าไม่ระบุเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงนะครับ 3. ใช้พาหนะต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้งหรือจัดสถานที่หรือเวทีเพื่อโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งที่ไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบตามแบบที่กำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้พาหนะ ในการหาเสียงจัดสถานที่เวทีโฆษณาหาเสียงต้องแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนนะครับ วงเล็บ 4 หาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ วงเล็บ 5 ช่วยเหลือเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ให้แก่ผู้ใดตามปกติประเพณีต่างๆช่วงนี้ต้องงดนะครับดำเนินการ ช่วยเหลืออย่างนี้เนี่ย ช่วงนี้ช่วงของการหาเสียงเนี่ยไม่ได้นะครับ วงเล็บ 6 หาเสียงเลือกตั้งโดยนำเอาชื่อของพรรคการเมืองสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองคติพจน์คำขวัญหรือภาพบุคคลโดยมิได้มีหนังสือให้ความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้น วงเล็บ 7 จงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงเลือกตั้งลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง วงเล็บ 3 ห้ามผู้สมัครกระทำหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดกระทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดยมีเจตนาไม่สุจริตมีลักษณะเป็นการชี้นำหรือมีผลต่อการตัดสินใจในการลงคะแนนเลือกหรือลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง วงเล็บ 4 ห้ามผู้สมัครกระทำหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดกระทำการเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนนในระหว่างเวลา 7 วันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับตรงนี้เป็นลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงนะครับผู้สมัครและผู้ช่วยหาเสียงควรพึงระวังไม่กระทำการใดที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ หากพบว่ามีการฝ่าฝืนต่อกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง อาจเป็นเหตุให้ได้รับโทษตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ